มันมีผู้ใดมาเอา เอฟ ซี เอฟ ซี บ่มาโค้งสุดท้ายเขียนไว้ให้แล้วหมอมันจะเอา
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสมัยพารวยครับ เปิดตัวใหม่ครับ ปู่ธุดงค์ล่องหนครับ เอฟ ซี ครับผมเมื่อนี้มาติดตามแนวทางกับเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่งตามหาเพิ่นเจอครับ ปู่ธุดงค์ธุดงค์ล่องหนนี่ สมซื่อเลยครับ เอฟ ซี ครับผม ตามหายากครับเพราะว่าเพิ่นล่องหนไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะก็เลยมีฉายาว่าปู่ธุดงค์ล่องหนครับแนวทางของเพิ่นสิเป็นตัวใดมื้อนี้ไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อก่อนสิเข้าไปชมคลิปของปู่ธุดงค์ล่องหน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพานครับ เอฟ ซี ผมไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปหาปู่ธุดงค์ล่องหนครับ เอฟ ซี ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับ
คารวะหลวงปู่เนาะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
อ่าโชคดีโชคดีมีชัย
ครับผม ครับผม อ่ะวันนี้มาตามปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผม ปู่ธุดงค์ล่องหนครับ
เขาหลวงปู่ธุดงค์
โอ้โซสิหาเจอ
ปู่ธุดงค์คงปู่ธุดงค์สิบล้าน
ครับผม
ที่ว่าหาหกเข้าตรงๆบ่ปู่
นั่นแหละ
อืม
งวดวังหันหาหกเขาตรงๆเลยบ่ปู่
ตรงเลย
มาดตัว
อืม
มันมีผู้ใดมาเอา เอฟ ซี เอฟ ซี บ่มาโค้งสุดท้ายเขียนไว้ให้แล้วหมอมันจะเอา
นิมิตบ่ปู่หรือว่าแบบไหน
บัวเลขอันนี้ก็เลขถูกคนน้อยนี่แหละนี่
โอ้คำนวณก็โค้งสุดท้ายเลยติ
อืม
อืม
พี่มาเอาน้ำ
อืมหกห้าห้าหก
สิบ อืมสิบห้า
อ่าสามเก้าอยู่ตัวนี่สามเก้า
อ่า เออ อืม
อ่าโอ้เขามาจับใส่กันเลยฮอดสามตัวตัว
อืม
โอ
นี่
สาม้เก้าก็ยังเป็นสัตว์
อ่า
ครับผม
หกสามห้านี่ห้วยหยาได้แล้ว
อืม
อ่าพี่น้องตามจนเจอ
ครับผม
เนาะปูล่องหนล่องไปล่องมา
อืม
ครับผม
เนาะ
อืม
อ่า
อ่างวดนี้ผู้ใดอยากได้ก็เอาเด้อ
เอางวดนี้จังคักเลยบ่ปู
เออ
อ่ะ
มีกระดาษเขียนเอาลูกเนี่ยเขียนเอาเลย
อืมอืม
ครับผม ปู่ฝันอีหยังบ่ปู่
เสียบ่ได้เขาฝัน
อืม
กินหลายฝันได้ไป
ครับผม
โอ
ไปเสีย้
เลขเลขฝันบ่ปานใดแมันบ่ปู
เออเลขเด็กเสร็จโลกประจำ
โอ้ส่วนมากปูจะเป็นเลขสูตร
สูตรเออ
บ่ได้ไปนั่งออกบ่ปูงวดนี่
บ่มันบ่มีเวลาไปพูดเขาก็จะไปไปทำแห้งๆพุ่น
โอ้ยามหน้าฝนไปง่ายๆคือปู
อืมแล้วอย่างหนึ่งเขามีคนขับรถพาไป
ครับผม
ถ้าออกภาษาได้ไปนั่งอยู่
อืม อืม
อืม
อืม
ปู่สิให้จังไหนก่อปู่
ให้ให้อย่างละสิบหาง
อย่างละสิบหาง
อืม
สามตัวก่อนบ่ปู่
เอาสามตัวก็เนี่ยเขียนเอาเนี่ย
เอาปู่บอกให้แนะครับผม
อืม
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
เก้า ห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
สี่ แปดหนึ่ง
สี่ แปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์ เก้าเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้าสาม
หนึ่ง เก้าศูนย์
หนึ่ง เก้าศูนย์
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
บอกนั้นได้ ลูกศิษย์มันได้ไป สิบใบสี่หมื่นหมดแล้ว
โอ้
เนี่ย
ครับผม
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
เออ
แม่นอยู่ครับผมของปูสองศูนย์เก้ามี
ได้สี่หมื่นเลย
เออก็ซื้อสิบใบแล้วใบละสี่เพื่อนสิบใบ
โอ้
รู้ว่าเออ
เอาไปเสี่ยงสามตัวพร้อมได้พร้อม
เออ เออ
เอาพี่น้อง
เรื่องซื้อลอตเตอรี่
ชุดต่องวดชุดเต็มเด้อ
เออ
ครับผม
แล้วโค้งชุดท้ายปูจะมาตัดให้
เออ
ครับผมเป็นชุดเต็ม
อัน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 นี้เป็นเลขสองสองตัวเลยสองตัว
สองตัวมีปู
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หกสาม
หกสาม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หกเก้า
หกเก้า
สามเก้า
สามเก้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เออ เมื่อสุดท้ายมาเอาชีนะเด้อ
ครับผม
เขาจะติดตาม เขาจะค่อยๆไป
ครับผมได้วงให้ก่อนไปบ่ปูนี่
หัวก็ มัก มักอันนี้ หกเก้ากับสามเก้า
หกเก้ากับสามเก้า
อืมแล้วก็หกสามอีกตัวหนึ่ง
หกเก้ากับสามเก้า
อืม หกสามอีกตัวหนึ่ง
หกสาม
เออนั่นแหละแค่นั้นเออ
สามตัวได้ปูวงตัวใด
จะมัก หนึ่ง เก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
เออ แล้วก็ เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
แล้วก็สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
อืม
อ่าอย่างละสามหางวงมาให้แล้ว
เออ นั่นแหละ นี่แหละ
ครับ
โอ้สาม สามตัวมันซื้อตัวสามสามก็เลยหมื่นเขาเด็ก
โอ้
อืม
ครับผม
เอ้ก็ให้สามตัวลองเบิ่ง
ส่วนมากของเรามันจะเข้าสามตัว
เออ
อืม สามตัว ครับนักเที่ยวมันก็ให้สะสามตัวมาสองตัวมันก็ตัดของเขาตัดก็ได้หลายตัว
บ่ตัดออกแล้วปูเนาะ
คือสองตัวนี้ตัดออกจากสามตัวนี้บ่ปู
ตัวนี้บ่ต้องตัดเดี๋ยวบุยตันให้ที่ทีหลัง
บ่ แยกแยกชุดต่างหากเด้
โอ้จะตัดให้ที่หลัง
เช็คตัวอย่าง
ชุดสองตัวของเพิ่นต่างหากชุดสามตัวนี่มันจะออกสามตัวเลยปูเราอ่ะ
ครับผม อืม
แมนแมนแมน
อืม
ครับผม
เอาง่ายๆว่าปูเพิ่นเน้นชุดสามตัวนำสอง
เดี๋ยว
อืม
ตัวนำจังซี่นะ
อืมแมน
แต่ว่าสองตัวนี้ปูสิมาให้ตัดออกทีหลังให้เหลือหน่อยๆบ่ปู
แมนแมน
อืมอันนี้คือชุดเต็มของปูเนาะ
ชุดเต็มเลยสูตรเพิ่น
แมน เดี๋ยวติดเลย
ครับผม
อืม
หมดที่แล้วมันก็บ่ได้หลายตัวมันก็ยังเขา
ครับ
มันก็ยังเขานะไม่
เข้าสามตัวกับหมานี่แหละปูเนาะสามตัวเลยไทยเนาะ
ก็ก็งวดที่แล้วหมดแล้วให้เขาหกศูนย์หก
ครับ
โอ้
สองศูนย์เก้าแค่นั้นเองมันไปซื้อลอตเตอรี่มามันได้สิบใบสิบใบก็สี่หมื่น
โอ้
โอ้ยเหรอ
ได้ลอตเตอรี่สิบใบเลย
เออ
<coughs>
ว่าพวกพวกมันเอาเลขสัญจรลงเมื่อนั้นเด้อเข้ามาสามตัว
อืม
มันจะไปออกสัญจร
ครับผม
ให้ หกศูนย์หก แล้วก็ อันนี้ สองศูนย์เก้ามันเข่าสองศูนย์เก้า
อืม
อืมเขาเลขท้ายสามตัวเลยปู
เออ
โอ้โชคหมานลำรวยพี่น้องสิ
เออแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้มันก็ยังเข่ามาหกห้าห้าหก
อืมเขาต้องแสดงว่าเขาทั้งสามตัวและสองตัว
แมน
ปาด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 
แมนอยู่เพราะว่างวดที่แล้วหกหาปูกับมีสองศูนย์เก้าปูกับมี
อืม
แม่น
มีมี
เออได้เขียนลงอยู่ปูเขาอยู่
แมน
อืม
ครับผมแต่ว่าไปเขาเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวนะปูเนาะ
เขาหมดเลย แมน เอามันเป็น เขาเรียกสัญจรเขาว่าแต่
เอฟ ซี ครับผมอัน
ว่าเอ๊ะมันเป็นน้ำบุกเลือดใส่มากพวกเอฟซีหายไปใส่หมดมันบุกที่มันตรงมา
แนวทางของปูนะครับเด้อ เอฟ ซี ผมแต่ว่าเลขเยอะอยู่แต่วงกลมให้บนสามหางล่างสามหางครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
เออไม่ได้แบกกระสอบเนาะ
อืม
โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม